สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันอังคารที่แสนสดใสนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังนุ่มนิ่มนะคะ วันนี้น้องแอนก็จะมาป้อนผลไม้นะคะ ที่พี่อ้อมนะคะ และแม่มีนาให้มาเมื่อวานนะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะ ช่องของพังโมเบลก็บริการส่งถึงที่เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะให้กินให้ทานตอนเช้าเลยนะคะแม่แม่ ค่ะอนุนิ่มจ้าสวยเสียงเสียงเสียง จ้า จ้าก่อน เสียงก็ใส่ เสียง เสียง เสียงหายไปใส่ โยนเสียง อ้าวเลย นะคะกำลังเลือกอยู่นะคะ ว่าจะกินอะไรก่อนนะคะ เพราะว่ามีหลายอย่างนะคะ มีแตงไทยนะคะ มีมันเทศนะคะ แล้วก็ฟักทองข้าวโพดนะคะ เลือก <laughs> เลือกอะไรนุ่มนิ่ม เลือกทำไม เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนนะคะ คอยดูจะกินแตงไทยหรือเปล่านะคะ นะคะยืนกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะบำรุงร่างกายนะคะ อีกสักพักก็จะออกไปหาทองคูณนะคะ อยู่ที่ โนนอหม้อนะคะ เป็นสวนนะคะแม่ๆเป็นโคกนะคะ อยู่นอกหมู่บ้านนะคะ ให้เขาไปจีบกันอยู่นู่นนะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ ที่แสนสดใสนะคะ วันนี้ฝนตกเมื่อคืนนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ อร่อยไหมนุ่มนิ่ม ลองปอกแตงไทยให้หนึ่งลูกนะคะแม่แม่เพราะว่านุ่มนิ่มเขากินแตงไทยไม่เป็นนะคะน้องแอนก็เลยเอาไปล้างนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดออกนะคะ ก็ดูว่าจะกินหรือเปล่านะคะ แต่ไม่เห็นหยิบแตงไทยเลยนะคะ อ๋อเลือกเลือกมีเยอะก็เลือกนะคะ หลายอย่างก็เลือก บรรยากาศตอนเช้านะคะ กินไปเรื่อยๆนะนุ่มนิ่ม ก็จะหมดใช้เวลานานนะคะเพราะนุ่มนิ่มของเรากินช้านะคะ ที่นู่นก็เป็นบ้านของภูผานะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ แม่โบนะคะภูผาแล้วก็น้องอุงอิงน้อยนะคะ นี่นะคะ ตอนเช้ามาควันควันของเราก็ทำความสะอาดโรงนอนนะคะ ให้กับช้างนะคะ ถ้าฝนตกก็ให้อยู่ในบ้านนะคะแม่ๆถ้าฝนไม่ตกก็ออกทุ่งเลยนะคะ ใต้สะพานตอนนี้น่าจะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะเฉอะแฉะนะคะ ทางน้องช้างอยู่ตรงนั้นก็มอมแมมเลยนะคะ นิ่มของเราก็จะไปผลิตเบบีนะคะ ได้หกครั้งแล้วนะคะแม่ๆยังเหลืออีกสามครั้งนะคะ ตอนเย็นที่บ้านของนุ่มนิ่มก็เปิดร้านผลไม้ออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ หาค่าสินสอดนะคะแม่ๆและก็ค่าหญ้านะคะ ให้กับนุ่มนิ่มและทองคูณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนุ่มนิ่มกันด้วยนะคะ เปิดไลฟ์ตอนเย็นเหมือนเดิมนะคะ และก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่มีนานะคะ และพี่อ้อมมากเลยนะคะ ที่เมตตาสั่งผลไม้ให้นุ่มนิ่มได้ทานของอร่อยๆนะคะก็ขอให้คุณแม่ทั้งสองท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เดินทางไปที่ทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย บารมีช้างใหญ่คุ้มครอง พระครูประกรรมคุ้มครองนะคะ